วันนี้ไข่เบอร์ศูนย์เท่าไหร่นะครับ
เบอร์ศูนย์วันนี้ราคาอยู่ที่ร้อยสามสิบห้าบาท
ร้อยสามสิบห้าบาทนะครับ
แต่ไข่เบอร์
แม่ค้าไข่
เบอร์สามอยู่ที่ร้อยสิบบาท
เบอร์สามอยู่ที่ร้อยสิบบาท
ใช่แล้วเบอร์สองร้อยสิบห้า
โอ้ เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งร้อยยี่สิบห้า
เบอร์หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับ วันนี้รายงานสดจากแม่ค้าตลาดเช้าศรีสงครามนะครับ
ยิ้มหมอยิ้มยิ้มยิ้ม
แม่ค้าที่สวยที่สุดในตลาดแห่งนี้นะครับ
ย้องเข้าไปย้องเข้าไป
ข้าวดีๆให้นะหนึ่งแม่บ้าน
เมนูเช้านี้นะครับข้าวเกรียบปากหม้อย่าเตียน ยังคงความอร่อย แซ่บคือเก่า ตำนานกี่ปีแล้วนะครับ
สามสิบสองปี
สามสิบสองปียังขายคือเก่าอยู่
ไม่มีอาศัยที่กัน
วันนี้ยังมีหมูยอนะครับหมูยอ หมูยอจากร้าน เหรียญทองนะครับมาซื้อกันได้ที่ตลาดสด เทศบาลตำบลศรีสงครามทุกเช้านะครับ กล่องใหญ่ๆนี้เลยนะครับราคาอยู่ที่สามสิบ สามสิบ สามสิบห้า
ไข่สามสิบห้า
เพิ่มไข่สามสิบห้าเนาะ โอ้ ขายยังไงครับนี่
ถุงละห้าบาทห้าถุงยี่สิบ
ถุงละห้าห้าถุงซาวนะครับตลาดเช้าศรีสงครามนะครับอันนี้เป็นน้ำเต้าหู้บ่ น้ำเต้าหู้คู่กับปลาต้องโกนะครับ มาก็ตั้งแต่ตีสอง โอ้ยโพดมันขยันขันแข็งทับมาขายของ พ่อทัพนี่ออกทำงานรอบดึกเออได้การได้การ อันนี้เป็นปลาท่องโกนะครับ ตัวเล็กตัวละบาทตัวใหญ่ตัวละห้า ห้าตัวซาวคือกันเนาะ ขายกันตั้งแต่ตีสองนะครับ ยันหว่างนะครับ มาซอยพุ่นซื้อเนี่ยเด้อแม่ค้าเรา ข้าวเปียกเส้นตลาดศรีสงครามนะครับตำนานความอร่อยของเจนี ถุงเท่าไหร่นี่ฮัน
ถุงละสิบบาท
ถุงละสิบบาท บักใหญ่เลยนะครับ
ถุงบักใหญ่
ฝั่งนี้ก็จะเป็นผู้ช่วยนะครับนี่
ถุงละครึ่งกิโล
ผู้ช่วยที่หน้าตาดีที่สุดนะครับห่างกายไม่ได้เลยนะครับ ห่างก็ไปตอนซิดเบ็ดเท่านั้นเอง <laughs> โพดโพนะครับขายเช้าขายแรง วันนี้ก็จะหมดแล้วหม้อสุดท้าย สิบบาทนะครับสมัยก่อนขาย ถ้วยละบาทนะครับถ้วยละสองนะครับขึ้นมาถุงละสี่
อืม
ตอนนี้ขายถุงละ แปด ขายส่งนะครับขายปีกสิบบาทโอ้แต่แซ่บขนาด ข้าวเปียกยามเช้าตลาดศรีสงครามนะครับเจนี ไม่ธรรมดา วันละกี่หม้อวันนี้
โอ้ยสองสาม